ผมคิดว่าตลาดสกินแคร์เป็นตลาดใหญ่นะครับ ถ้าเราพูดถึงตลาดเมืองไทยเองอะต่อปีมูลค่าเกินแสนล้านบาทนะครับ
ค่ะ
ผมว่าตลาดมันใหญ่มากซะจนมันมีผู้เล่นได้มากมาย ต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เองอะ makeup ก็เป็นอีกหนึ่งแบบเรียกว่า item สำคัญของทางสาวๆอะนะครับผม
ขาดไม่ได้เลยค่ะ
ครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราเลยมีแนวคิดว่าเอ๊ะในเมื่อเราในฝั่งของสกินแคร์แล้วเนี่ยเราแก้ pain point เราแก้ปัญหาของลูกค้ามาได้เยอะขนาดนี้
ค่ะ
ทำไมเราไม่step ไปอีกขั้นในแง่ของตัวตลาดเครื่องสำอาง
อืม
สินค้าที่เราผลิตมาทุกตัวเองเนี่ยเราพัฒนามาจาก pain point เราพัฒนามาจากเรื่องของ ปัญหาที่เราคิดว่าเราน่าจะแก้ปัญหาของผู้บริโภคได้ดีกว่าสินค้าที่มีอยู่ในตลาด
ค่ะอุตสาหกรรมความงามเนี่ย
อือฮึ
การแข่งขันมันดุมากมันเดือดเหลือเกินนะคะมันเป็น
ครับ
Red Ocean
ครับ
ในส่วนของ SKIN เองรับมือยังไงคะ
ตลาดแข่งดุ เกินจากผู้เล่นที่มีจำนวนมากอะนะครับผมแต่ผมว่าหลักๆเองเนี่ยคนที่ตัดสินใจก็คือลูกค้าหรือว่า
ค่ะ
consumer อยู่ดีผมว่าตราบใดถ้าเรา
อืม
แก้โจทย์หรือแก้ pain point ลูกค้าได้เองอะเขาก็จะมาหาเราเอง
อะไรล่ะคะอะไรเป็นไม้เด็ดอะไรเป็นจุดแข็งที่ทำให้เรายืนอยู่ได้ถึงทุกวันนี้คะภาพของปี69จะเห็นอะไรที่มันต่างจากปีนี้เรียกว่านักลงทุนเนี่ยว้าวไปเลยคะ รายการ MAI Focus จัดโดยสมาคมบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ MAI หรือ MAIA สนับสนุนโดยกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุนหรือ CMDF สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ MAI Focus กับสุภวรรณโตค่ะ วันนี้ชวนคุณผู้ชมนะคะมาเจาะลึกธุรกิจสกินแคร์กันหน่อยค่ะ กับบริษัทสกิน ลาบอราทอรี่จำกัดมหาชน IPO น้องใหม่ป้ายแดงที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะคะ คำถามสำคัญคือสกินแคร์แบรนด์ไทยจะไปรุกตลาดโลกได้หรือไม่ เป้าหมายการเติบโตจากนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามพร้อมกันค่ะ อยู่กับคุณชาญวิทย์เขียวนาวาวงศานะคะ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทสกิน ลาบอราทอรี่จำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีคุณชาญวิทย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นต้องแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับหุ้นน้องใหม่ป้ายแดงนะคะ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เป็นมหาชนเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ย้อนบรรยากาศให้ฟังได้ไหมคะ วันเทรดวันแรก รู้สึกยังไงคะ ตื่นเต้นหรือเปล่า คิดหรือเปล่าว่าหุ้นเราจะร้อนแรงราคาพุ่งไป 185% ขนาดนี้คะ
ครับก็จริงๆต้องขออนุญาตถือโอกาสนี้ขอบคุณนักลงทุนทุกท่านนะครับผมที่ให้ความสนใจหุ้นเราถึงแม้หุ้นเราจะเป็นหุ้นขนาดเรียกว่าหุ้นขนาดจิ๋วแล้วกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ผมว่า ก็เป็นเรื่องของการสะท้อนราคาที่เหมาะสมในการที่แบบ
อืม
ขายหุ้น IPO แล้วก็มันเลยเป็น ในแง่ของนักลงทุนที่ให้การตอบรับอย่างดี
ค่ะ
ผมว่าถามว่าตื่นเต้นไหมผมใช้คำว่าดีใจมากกว่านะฮะเพราะว่า
ค่ะ
วันนั้นเองก็นอกจากจะเป็นในแง่ของตัว milestone ที่สำคัญของบริษัทแล้วเนี่ยผมว่ามันยังเป็น milestone ของพนักงานทุกท่านที่ร่วมกันสร้างบริษัทกันขึ้นมาจนถึงวันนี้แล้วก็ทุกคนก็ได้ร่วมอยู่ในงานก็ต้องเรียกว่าแบบเป็นวันที่ชื่นมื่นสำหรับเราครับผม
อืม ค่ะ หลายคนบอกว่าสกินเนี่ยเป็นเหมือนตัวจุดพลุทำให้ IPO ที่เข้าตลาดตามหลังมาเนี่ยสู้ซ่าตามไปด้วย มุมของผู้บริหารนี่มองยังไงคะ
ครับจริงๆผมว่าในเชิงของกลไกตลาดเราคงแบบไม่สามารถไปกำหนดอะไรตรงนั้นได้นะครับแต่ก็ดีใจครับที่เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกระตุ้นภาพรวมของตลาดให้ดูคึกคักมากขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะ งั้นกลับมาที่ในส่วนของธุรกิจเรานะคะ
ครับผม
สกินเองทำธุรกิจเกี่ยวกับสกินแคร์ความสวยความงามนะคะ ให้คุณชาญวิทย์ฉายภาพกันก่อนเลยค่ะ ภาพรวมธุรกิจนะคะ ตลาดของความสวยความงามสกินแคร์มันโตขนาดไหนคะในบ้านเรา
ครับก็จริงๆของบริษัทเราอะนะครับผมทำเกี่ยวกับเรื่องของวิจัยพัฒนาแล้วก็จัดจำหน่ายสินค้าในกลุ่มของความงามแล้วก็สินค้ากลุ่มสุขภาพนะครับถ้าแบรนด์ที่คุ้นหูอยู่มานานก็น่าจะเป็น
ค่ะ อืม
Skinsista นะครับที่เราเพิ่งฉลอง10ปีกันไปเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นแบรนด์
ค่ะ
Dermie นะครับซึ่งแบรนด์
อืม
Dermie เองเนี่ยเราเพิ่งเริ่มทำการตลาดอย่างเป็นทางการในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับผมก็จริงๆถ้ามองในภาพของ
ค่ะ
Skinsista เองเนี่ยหลักๆเป็นสกินแคร์ที่เราเจาะกลุ่มเป้าหมายอายุ 18-35 นะครับแล้วก็อยู่ในกลุ่มของสกินแคร์เป็นส่วนใหญ่นะครับปีที่ผ่านมา
อืม ค่ะ
ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายสำคัญที่เราเปิดตัวใน line ของ cosmetic ก็คือเหลือที่เห็นอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับผมครับก็คือแต่เราก็จะมาในคอนเซปต์ของตัว
ค่ะ นี่เลยนะคะ อืม
makeup care ก็คือเป็นการผสานเอาสกินแคร์เข้าไปใส่อยู่ในเมคอัพ
อืม
นะครับผมก็เรามาจากแนวคิดที่ว่าจริงๆเรามีฐานลูกค้าที่ใช้สกินแคร์เราค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วอ่ะต้องยอมรับว่าทุกวันนี้เองอ่ะเมคอัพก็เป็นอีกหนึ่งแบบเรียกว่า item สำคัญของทางสาวๆนะครับผม
ขาดไม่ได้เลยค่ะ <chuckles>
ครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเราเลยมีแนวคิดว่าเอ๊ะในเมื่อเราในฝั่งของสกินแคร์แล้วเนี่ยเราแก้ pain point เราแก้ปัญหาของลูกค้ามาได้เยอะขนาดนี้
ค่ะ
ทำไมเราไม่ step ไปอีกขั้นในแง่ของตัวตลาดเครื่องสำอางที่ว่า
อืม
แก้ปัญหา pain point เวลาที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องของ cosmetic หรือเครื่องสำอางให้มากขึ้น
ค่ะ
เพราะจริงๆแล้วปัญหาหลักของพวกกลุ่มเครื่องสำอางแล้วเนี่ยหลายๆคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยเครื่องสำอางบางประเภทเนี่ยใช้แล้วมันทำให้ สุขภาพผิวของผิวหน้าเองเนี่ยมันแย่ลงทั้งอุดตันทั้งเรื่องของอะไรเราเลยมาแนวคิดที่ว่าทำไมเราไม่ออก
ค่ะ
cosmetic ที่มันบำรุงผิวไปในตัวด้วยก็เลยมาเป็นคอนเซปต์ตรงนี้ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี
อื ม ค่ะ
นะครับผมในส่วนของ Dermie เอง ถ้าเรามองตลาดสกินแคร์เมืองไทยในช่วง 2-3 ปีหลังเองจะเห็นเลยว่าตลาดที่โตมากๆคือตลาด derma skincare
อืม
เนื่องจากต้องบอกว่าด้วยสภาวะแวดล้อมด้วยเรื่องของความเครียดด้วยเรื่องของตัว environment ต่างๆเอง
ค่ะ
ผิวคนมี tendency ที่จะอ่อนแอลง
อืม
นะครับแล้วก็คนที่เป็นผิวบอบบางแพ้ง่ายมากขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
เรามองเห็นตัวโอกาสตรงนี้ที่เราจะตอบโจทย์ลูกค้าเราเลยนำเสนอ Dermie ที่เป็นแบรนด์เวชสำอางที่ราคาเข้าถึงได้ง่ายนะครับก็คือปัจจุบันเองเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก5
อืม
SKU แต่ก็เตรียมขยายไปในช่องทางต่างๆมากขึ้น
ค่ะ อืพอจะเห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ระหว่าง Skinsista กับ Dermie นะคะ
ครับผม
เอ๊ะ แล้ว 2 ตัวนี้ล่ะคะ อะไรที่เป็น Best Seller ของแต่ละแบรนด์คะ
ครับถ้าของ Skinsista เองต้องเรียนว่าในช่วงต้นเองอะเซรั่มเป็นตัว flagship นะครับ
เซรั่มอืม
กลุ่มเซรั่มแก้สิวเซรั่มผิวสว่างอะไรต่างๆเองอะเป็นตัวขายดีมายาวนานนะครับแล้วก็
ค่ะ
ในช่วง 2-3 ปีหลังกันแดดมาแรง
กันแดดมาแรง
ครับก็คือจนช่วง 2-3 ปีที่แล้วเองอะสัดส่วนการขายของกันแดดก็ขึ้นมาเทียบเคียงกับพวกเซรั่ม
อืม
แต่ถ้ามาปีนี้เองอะอย่าง Line Makeup Care ที่เราเพิ่งเปิดเองเนี่ยต้องเรียกว่าได้รับการตอบรับดีมากๆตัวแป้งผสมรองพื้นเองอะก็
เป็นยังไงคะ ค่ะ
เรียกว่า out of stock ไป 2-3 ครั้งในปีเดียวนะครับ
โอ้โฮ ต้องรอหน่อยใช่ไหมคะ
ผลิตไม่ทันนะครับ แล้วก็อย่างตัว Blush เองเนี่ยเพิ่งเปิดตัวได้ 2-3 อาทิตย์ตอนนี้เนี่ยก็กระแสตอบรับบนโลกโซเชียลแรงมากๆนะครับ
โอ้ feedback ดี
ครับส่วน Lips เองเนี่ยก็กำลังตามมาติดๆก็คือเพราะฉะนั้นเองเนี่ยถ้าพูดเรื่องของสัดส่วนการขายเนี่ยมันต้องเรียกว่ามันมี
อืม
evolution ไปในแต่ละปีขึ้นอยู่กับเรื่องของสินค้าที่เปิดตัวใหม่ด้วยครับผม
ค่ะ อือย่าง Skinsista เองเรามีกี่ SKU คะ
ปัจจุบันน่าจะประมาณ 40 SKU นะฮะคร่าวๆครับผม
ว้าว 40นะคะอีกแบรนด์หนึ่งล่ะคะ Dermie
Dermie ปัจจุบันน่าจะอยู่ประมาณสัก8 SKU
8 SKU Dermie เองเราจับกลุ่มไหนคะ
จริงๆ Dermie เองอ่ะจับกลุ่มเป้าหมายทั้งชายทั้งหญิงนะครับผมอายุตั้งแต่
ค่ะ
20 ถึง 45 นะครับถ้าเกิดว่าไปในภาพของธุรกิจที่มันชัดมากขึ้น
อืม
เราต้องบอกว่า10 ปีที่ผ่านมาเองเนี่ยผลประกอบการบริษัทเนี่ยเราอิงจากยอดขายของ Skinsista
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะถ้าตลาดผู้หญิงอายุ 18 ถึง 35 ถ้านับตามจำนวนประชากรเองอ่ะ จะมีสัดส่วนประมาณสัก 9 หรือ 10% ของประชากรทั้งหมด
อืมค่ะ
นะครับผมก็คือเรียกว่าที่ผ่านมาเองอ่ะ market coverage เราได้อยู่แค่ประมาณ 10% ของประชากรในประเทศ
ค่ะ
แต่พอเราไปพูดเรื่องของแบรนด์ Dermie ที่เป็นตลาดผิวบอบบางแพ้ง่าย
อืม
แล้วก็กลุ่มอายุที่มันกว้างมากขึ้นคือ 20-45 แล้วก็ครอบคลุมทั้งผู้ชายผู้หญิงเองเนี่ยผมคิดว่าmarket
อืม
coverage หรือว่า ตลาดที่ผลิตภัณฑ์ของบริษัทจะครอบคลุมเนี่ยจะกว้างมากขึ้นไปถึง 30%
อื
ครับ
จาก 10%เนี่ยจะขยับขึ้นเป็น 30%เลย
ครับ
ในตลาดกลุ่มนี้นะคะ
ครับ
ฉะนั้นถ้ามองเป็นเลขกลมๆล่ะคะสัดส่วนรายได้จะมาจากส่วนไหนบ้าง
ปัจจุบันต้องบอกว่า Skinsista ยัง contribute มากกว่า 90% อยู่นะครับผมแต่ว่าผมว่าสัดส่วนรายได้ของ
ค่ะ
Dermie ก็จะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆในปีถัดๆไป
ค่ะงั้นต้องถามต่อนะคะ ทางบริษัทเอง SKIN เนี่ย12 ปีแล้ว
ครับ
12 ปีแล้วอะไรล่ะคะอะไรเป็นไม้เด็ดอะไรเป็นจุดแข็งที่ทำให้เรายืนอยู่ได้ถึงทุกวันนี้คะ
ผมอยากจะใช้คำว่าเราให้ความสำคัญกับเรื่องของผู้บริโภคเป็นอันดับแรกนะฮะ
อืม
สินค้าที่เราผลิตมาทุกตัวเองเนี่ยเราพัฒนามาจาก pain point เราพัฒนามาจากเรื่องของ ปัญหาที่เราคิดว่าเราน่าจะแก้ปัญหาของผู้บริโภคได้ดีกว่าสินค้าที่มีอยู่ในตลาด
ค่ะ
นั่นคือ logic การออกสินค้าของเราอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ย
อืม
สินค้าที่ออกมาทุกตัวเองเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยมันต้องแก้ปัญหาได้ดีกว่าในเชิงของคอนเซปต์แล้วก็แก้ปัญหาได้ดีจริงๆตามที่สัญญาไว้ในเชิงของแบบประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ผมว่าอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่สร้างให้
ค่ะ อืม
Skinsista เป็น Skinsista ทุกวันนี้เพราะคนเชื่อมั่นในผลลัพธ์เชื่อมั่นในสิ่งที่เราสื่อสารออกไปนะครับผม
อืม ค่ะเหมือนกลุ่มลูกค้าเราก็โตขึ้นเรื่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะตามผลตอบรับ
ครับ ครับ
feedback ต่างๆของผลิตภัณฑ์เรานะคะ
ครับ
ครั้นถ้าไปดูเรื่องของภาพรวมแล้วนะคะจะเห็นว่าธุรกิจเติบโตขึ้นต่อเนื่องแต่ก็มีคำถามเหมือนกันว่าอุตสาหกรรมความงามเนี่ย
ครับ อือฮึ
การแข่งขันมันดุมากมันเดือดเหลือเกินนะคะมันเป็น
ครับ
Red Ocean
ครับ
ในส่วนของ SKIN เองรับมือยังไงคะ
ผมคิดว่าตลาดสกินแคร์เป็นตลาดใหญ่นะครับถ้าเราพูดถึงตลาดเมืองไทยเองอะต่อปีมูลค่าเกินแสนล้านบาทนะครับผมว่าตลาดมันใหญ่มากซะจนมัน
ค่ะ
มีผู้เล่นได้มากมาย
ค่ะ
ครับผมว่าหลักใหญ่ใจความของเราเองอะเราคงไม่ได้ตั้งเป้าจะเป็นแบบ Market Leader ในตลาดตรงนี้แต่ว่า
อืม
กลับกันอะเราอยากจะเป็นแบรนด์ที่พอคนนึกถึงแบรนด์ที่แบบโดดเด่นทางด้านเรื่องของการพัฒนาคอนเซปต์สินค้าที่ตอบโจทย์หรือแก้ pain point คนได้ดีแล้วก็
ค่ะ
เรื่องของผลิตภัณฑ์ที่แบบเฮ้ยเห็นผลจริงหวังผลได้เราอยากจะเป็นอันดับหนึ่งในใจในภาพนั้นมากกว่านะครับผม
อืม อืม ค่ะอยากจะเจาะลึกไปที่หลังบ้านเลยค่ะคุณชาญวิทย์เล่าให้ฟังได้ไหมคะเราเนี่ยมีจุดแข็งอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนบอกว่าเป็นการวิจัยพัฒนาเองกว่าจะออก
ครับ ครับ
Product ได้ Product หนึ่งทำการบ้านหนักขนาดไหนคะหลังบ้าน
ต้องเรียนว่าตลอดกระบวนการเองอะเราใช้เวลาคือต้องเรียนว่าเราใช้เวลาเยอะกว่าหลายๆบริษัทอัน
ค่ะ ทำการบ้านหนักมาก
คือเพราะว่าตั้งแต่คอนเซปต์เองเนี่ยเราไม่ได้อยากจะเอาสินค้าที่มันมีแบบ เรียกว่า off the shelf ตามที่โรงงานเสนอมาแต่กลับกันเราเริ่มจากฝั่งลูกค้า
ค่ะ
นะครับผมก็คือว่าเราไปศึกษาเราไปนั่งคุยกับลูกค้าในกลุ่มเป้าหมายแต่ละกลุ่มว่าสินค้าที่ใช้อยู่เองอะ
อืม
อะไรที่ยังไม่ตอบโจทย์อะไรที่อยากเก็บไว้แล้วค่อยพัฒนาไปเป็นคอนเซปต์นะฮะซึ่ง
ค่ะ
ต้องบอกว่าเอาแค่ concept development เองอะหลายๆครั้งเราแก้กัน 20-30 คอนเซปต์กว่าจะได้มาเป็นออกหนึ่งสินค้า
โอ้โฮ ค่ะ
พอได้คอนเซปต์แล้วปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของตัว benchmark ในแง่ของการทำยังไงให้คอนเซปต์เนี่ยมันเห็นผลจริงในแง่ของการใช้งานก็จะเป็นเรื่องของการวิจัยพัฒนาสูตรต่างๆเรื่องของการแบบ
ค่ะ อืม
test ทั้งในห้องแลบแล้วก็ test กับคนจริง
ค่ะ
สินค้าของเราเองเนี่ยทุกๆ SKU ก่อนจะออกไปเองเนี่ยเรามี test คนจริง 100% แล้วก็
อืม
หนึ่งในคำถามที่เรียกว่าเป็น gate question ก่อนที่จะสินค้าออกได้คือเราจะถามว่าสินค้าตัวเนี้ย แก้ปัญหาได้ดีกว่าสินค้าที่ใช้อยู่ปัจจุบันหรือเปล่าซึ่งถ้าเปอร์เซ็นต์ไทต่ำกว่า
อืม
80% เราก็จะไม่ให้ออก
อืม
ครับ
แปลว่าก็มีหลายตัวเหมือนกันที่ทำๆมาแล้วก็อาจจะต้องหยุดไป pause ไปก่อน
เรียกว่าไม่ได้ออกเยอะกว่าได้ออกดีกว่าครับผม
โอ้โฮ คัดแล้วคัดอีก
ครับ
คัดแต่แบบสิ่งดีๆจริงๆออกสู่ตลาดใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ค่ะทีนี้ถ้าเราไปดูภาพรวมแล้วนะคะจะเห็นว่าธุรกิจอะน่าสนใจมากกว่าจะออกมาแต่ละแบรนด์กว่าจะออกมาแต่ละ SKU เนี่ยเยอะตอนนี้มีประมาณ40
ครับ
SKU
ครับ
อีกหน่อยจะเพิ่มยังไงคะตามแผน
จริงๆถ้า โดยภาพของแผนธุรกิจนะครับผมแน่นอนของ
ค่ะ
Skinsista เองเนี่ยต่อเนื่องถึงปีหน้าเองจะเป็นเรื่องของการขยายฐานลูกค้าขยาย line up สินค้า
ค่ะ
อย่างที่เรียนคือว่าเดิมเราอยู่ในตลาดสกินแคร์อย่างเดียว
อืม
นะฮะตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่ตลาดที่เป็น cosmetic นะครับผมหรือแม้ทั้งในตลาดสกินแคร์เองต้องบอกว่าสินค้าที่เราขายอยู่ปัจจุบันเองก็
ค่ะ
วางขายมาประมาณสัก 4-5 ปีซึ่งปัจจุบันมันก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่มันช่วยให้
อืม
ในแง่ของตัวผลิตภัณฑ์เองเนี่ยทำงานได้ดีมากขึ้นซึ่งเราก็เตรียม
ค่ะ
Refresh หรือว่าออกสินค้าใหม่ในเทคโนโลยีที่ดีกว่าเมื่อทดแทนสินค้าเก่านะครับผมซึ่งก็จะเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับผมส่วนของ
อืม
Makeup ก็จะเป็นเรื่องของการขยายลายต่อไปนะครับปัจจุบันเรามีตัวที่เป็นแป้งผสมรองพื้นเรามีตัว brush เรามีตัว lips
ค่ะ
ก็จะมีตัวสินค้าในกลุ่มอื่นๆที่ fulfill line up ในกลุ่มของ cosmetic line เพิ่มขึ้น
ค่ะ
นะครับผม ในฟากของแบรนด์ Dermie เองนะฮะปัจจุบันเรามีตัวที่เป็น Hero Product ก็คือตัว Moisturizer B5 แล้วก็ตัวกันแดดรวมถึงตัวเซรั่มสิวนะครับผม
อืม ค่ะ
แผนในระยะสั้นเองเนี่ยเตรียมมีรูปแบบซองขายในร้านสะดวกซื้อ
อ๋อจะมีแบบเป็นซองเป็น sachet ใช่ไหมเขาเรียกค่ะ
ใช่เพื่อ ใช่ครับเพราะว่ามันกลับมาใน logic ของบริษัทที่ว่าเราอยากให้สินค้าคุณภาพดี
อืม
คนเข้าถึงได้ง่าย
ค่ะ
นะครับแล้วก็รูปแบบซองต้องเรียนว่าเป็นรูปแบบที่คนเข้าถึงได้ง่ายก็คือ
อืม
Dermie เองก็เตรียมมีรูปแบบซองเพื่อให้คนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็รวมถึงตัวสินค้าใหม่ๆที่จะขยายลายเลยจากส่วนของแบบ
ค่ะ
facial product ไปเรื่องของ body ไปเรื่องของ
อืม
hair อะไรในปีหน้า
โอ้ค่ะ
นะครับแล้วก็นอกจากนั้นเองนะครับผมในกลุ่มของ Skin Care เองเนี่ย เราเตรียมเปิดตัวใหม่ไม่ต่ำกว่า2แบรนด์ในปีหน้า
อืม
ก็จริงๆ1แบรนด์ผมว่าอยู่ใน stage สุดท้ายแล้วน่าจะเปิดตัวด้วยได้ประมาณช่วงปลายปีนี้ต้นปีหน้าเลย
ค่ะ
นะครับเป็นแบรนด์ที่เป็นทำ collaboration กับในแง่ของตัวKOL ที่มีความเก่งทางด้านของ cosmetic มากๆครับผม
ค่ะ คือถ้าฟังถึงตรงนี้แล้วเนี่ยแปลว่านับจากนี้ไปต
ครับ
ัว SKIN เองจะมีเรื่องว้าวๆเกิดขึ้นเยอะมาก
ครับ
จะเห็นการเปลี่ยนแปลงและเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ด้วย
ครับ
จะมีทั้งเปิดแบรนด์ใหม่ จะมีทั้งผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมาอีกเพียบเลย
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
โอ้โฮน่าสนใจมากไหนอัปเดตหน่อยสิคะตอนนี้ช่องทางการขายของเรามีช่องทางไหนบ้างคะ
ครับก็ถ้ามองในภาพใหญ่แบ่งเป็นออนไลน์ออฟไลน์นะฮะก็คือว่าถ้าในช่างสัดส่วนขายปัจจุบันนะครับผมออนไลน์เราอยู่ประมาณสัก 30-40% นะครับผมออฟไลน์ก็อยู่ประมาณสัก
ค่ะ
60%
อืม
ถ้าเป็นช่องทางออนไลน์ก็แพลตฟอร์ม ทุกแพลตฟอร์มเลยฮะเราเป็นตัวแทนอย่างเป็นทางการของแบบ
ค่ะ
Shopee Lazada TikTok นะฮะถ้าเป็นช่องทางออฟไลน์เองแบบ Full Pack Size ปัจจุบันซื้อได้ที่ Watsons Beautrium EVEANDBOY
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นรูปแบบของซองหรือว่าแบบ sachet ที่คุยกันร้านสะดวกซื้อก็จริงๆมีแทบทุก chain ฮะ 7-Eleven CJ รวมถึงร้านตัวแทนต่างจังหวัด
ค่ะ หลายคนบอกว่าออนไลน์กำลังมาแรงในตอนนี้นะคะสัดส่วนมีโอกาสที่จะขยับไปออนไลน์50-50หรือว่าจะแซงหน้าออฟไลน์หรือเปล่า
ออนไลน์มาแรงมานานแล้วครับผมแต่ว่าผมคิดว่าเราคงไม่ได้ตั้งเป้าว่าออนไลน์จะต้องเป็น 50-50 กลับกันเรามองภาพว่า
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำไงที่เราจะมีสินค้าของเราเนี่ยวางจำหน่ายใน ทุกช่องทางที่มันอำนวยความสะดวกลูกค้าได้ง่ายถ้าสะดวกซื้อออฟไลน์คือไปเซเว่นไปอะไรหาซื้อได้ไป CJ หาซื้อได้
ค่ะ ค่ะ อืม
นะครับผมถ้าเกิดว่าสะดวกออนไลน์บนมือถือก็ทุกแพลตฟอร์มมีบริการตรงนั้นแต่ว่าผมเชื่อว่า ซื้อช่องทางไหนก็ได้แหละขอให้เป็นลูกค้าเราเถอะ
ให้เข้าตรงถึงสินค้าของเรานะคะ
ครับ ครับผม
งั้นขออนุญาตเจาะลึกตัวเลขกันหน่อยนะคะผลประกอบการของ SKIN ที่ผ่านๆมาเนี่ยเป็นยังไงบ้างกลยุทธ์การเติบโตของเราเนี่ยคืออะไรคะ
ครับ ก็จริงๆ ถ้าดูผลประกอบการที่รายงานไปใน filing อะนะครับผมก็จะมีปีแล้วปี
ค่ะ
67 ที่มี one time expense ค่อนข้างมาก ซึ่งมันก็มีผลกระทบต่อตัวเลขโดยรวม
อืม
แต่ว่าปี
ค่ะ
68 ก็เรียกว่ากลับมาในสถานการณ์ที่เกือบจะปกติอะนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยจากการคาดการณ์เองปี
อืม
68 เราเชื่อว่าในแง่ของตัวปริมาณขายน่าจะเติบโตไม่ต่ำกว่า2 digit
อ๋อเป็น 2 digit
นะครับผม 2 digit ในแง่
สิ้นปีนี้68
ใช่ครับผม
ค่ะ
ด้วยสินค้าใหม่ๆที่เปิดตัวมาแล้วก็รวมถึงสินค้าเก่าด้วยที่ยังได้รับความนิยมอยู่นะฮะ
ค่ะ
ทีนี้ถ้ามองถึงเรื่องของตัว แผนการเจริญเติบโตก็อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่ก็คือเป็นเรื่องของตัวทั้งรายสินค้าใหม่แล้วก็แบรนด์ใหม่ๆที่เตรียมเปิดสู่ตลาดครับผม
จะไปเปิดดูงบการเงินของ SKIN นะคะครึ่งปีแรกก็โกยไปเกือบๆจะ100
ครับ
ล้านแล้วนะคะ
ครับผม
งั้นโตจากอะไรคะถ้าโต2 digit ในปีนี้คะ68
ผมคิดว่าในแง่ของกลุ่มตัว Makeup Care ที่เราเปิดตัวไปได้รับการตอบรับดีมากๆนะครับผมแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตัวกลุ่มของ Moisturizer ที่เราเปิดตัวไปเมื่อเดือนต้นปีที่ผ่านมาเดือนมกราก็ได้รับการตอบรับดีเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็คือเหลือจิ๊กซอว์สุดท้ายที่
ค่ะ
เป็นกลุ่มของตัวครีมซองที่เราอาจจะไม่ได้เปิดตัวใหม่มานานเราก็เตรียมเปิดตัวใหม่ปลายปีนี้ก็คือจะเป็น
อืม ค่ะ
ใช้คำว่าหลายเครื่องยนต์ที่ช่วยขับเคลื่อนการเจริญเติบโตของบริษัทครับผม
ถ้าอย่างนั้นโค้งสุดท้ายปีนี้จะเป็นปีที่พีคที่สุดของปีเลยหรือเปล่า
จริงๆโค้งสุดท้ายผมใช้คำว่าเป็นปีเป็นช่วง
ค่ะ
3 เดือนที่กิจกรรมการตลาดของบริษัทแน่นที่สุดในรอบหลายๆปีนะครับผม
<laughs> กิจกรรมแน่นมาก
แน่นมากครับผม
เดี๋ยวคงต้องรอดูว่าตัวเลขจะสะท้อนแน่นตามไปด้วยหรือเปล่าด้วยนะคะสำหรับปี
ครับ ครับผม
2568 นี้นะคะ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นเราเห็นตัว SKIN เองเนี่ยหลายคนบอกเป็นน้องใหม่ IPO ที่ร้อนแรงมาก
ครับ
ซูซ่ามากๆนะเข้าตลาดมาแบบนี้นะคะ feedback เป็นยังไงคะหลังเข้าตลาดแล้วกระแสตอบรับนี่ดีหรือเปล่าจากเหล่าบรรดาคู่ค้าจากเหล่าบรรดาลูกค้าเองคะ
ก็ต้องผมว่าในฟากของลูกค้าด้วยความที่ลูกค้าส่วนใหญ่ของเราเป็นกลุ่มแบบ end consumer นะฮะอาจจะไม่ใช่ทุกท่านเป็นนักลงทุนก็
ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ได้เห็นภาพอะไรที่มันแตกต่างอย่างมีนัยสำคัญมากนะครับแต่ในแง่ของกลุ่มในแง่ของตัวพันธมิตรทางธุรกิจต่างๆก็
อืม
เกือบทุกเจ้าก็ร่วมแสดงความยินดีแล้วก็ผมว่ามันก็จะช่วยให้ในแง่ของการทำงานเองเนี่ย
ค่ะ
smooth แล้วก็ต่างฝ่ายก็ต่างมีในแง่ของตัวแบบความมั่นใจในกันและกันมากขึ้นนะครับผม
ค่ะพอได้เป็นมหาชนเต็มตัวแล้วเสริมศักยภาพเรามากขึ้นเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
ค่ะถ้าเสริมศักยภาพเราแบบนี้เงินระดมทุนล่ะคะแจกแจงให้ชัดหน่อยได้ไหมคะว่าแผนของเราทำอะไรบ้าง
3ส่วนหลักๆนะครับอย่างที่เรียนคือว่าเรื่องของการวิจัยพัฒนาสินค้าใหม่
ค่ะ
ต้องยอมรับว่าในธุรกิจของแบบสกินแคร์รวมถึงตัว Health Product เองเนี่ยตลาดหมุนเร็วมาก
อืม อืม
แล้วก็หมุนเร็วทั้งในแง่ของตัวความนิยมของลูกค้าแล้วก็หมุนเร็วทั้งในแง่ของ เทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไป
ค่ะ
คือจริงๆแล้วต่อให้สินค้าเราดีอยู่แล้วล่ะแต่ว่าพอปีผ่านไปมันมีเทคโนโลยีที่มันดีกว่าเดิม
อืม
ยังไงซะสินค้าเราก็กลายเป็นสินค้าที่แบบอาจจะสู้สินค้าที่ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆไม่ได้นะครับผมเพราะนั้นเองเนี่ยในแง่ของตัววิจัยพัฒนาสินค้าเองอ่ะจะเป็นตัวหลักที่เราใช้งบประมาณที่ได้จากเงินลงทุนใน
อืม
IPO ครั้งนี้มาลงทุนนะครับนอกจากนี้ในแง่ของตัวช่องทางจำหน่ายที่เราคุยกันว่า เดิมเองเนี่ยช่องทางการจำหน่ายอาจจะยังไม่ครอบคลุมในทุกช่องทาง
ค่ะ
ลูกค้าในบางรายสินค้าจะเข้าถึงสินค้าได้ยาก เราก็เตรียมเอาเงินลงทุนตรงนี้เองเนี่ยไปขยายช่องทางจำหน่าย
อืม
แล้วก็ สร้างการรับรู้ในแต่ละช่องทางจำหน่ายในแง่ของการ วางจำหน่ายของสินค้าของแบรนด์ Skinsista แล้วก็ Dermie นะครับผมแล้วก็ส่วนสุดท้ายแน่นอนเป็นเรื่องของตัว
ค่ะ
working cap ที่จะมาช่วยในแง่ของการ ผลิตในแง่ของตัวสต็อกสินค้าต่างๆ เพื่อให้มีการวางจำหน่ายได้แพร่หลายมากขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะเห็นภาพที่ชัดขึ้นนะคะคุณชาญวิทย์อะบอกกับเราว่าจะเห็นการทำธุรกิจใหม่ๆจะมีโปรเจกต์ใหม่ๆเพียบเลยนะคะในปี 69ในอนาคตนะคะเจาะลึกลงกว่าเดิมได้ไหมคะว่าภาพของปี
ครับ ครับ
69จะเห็นอะไรที่มันต่างจากปีนี้เรียกว่านักลงทุนเนี่ยว้าวไปเลยค่ะ
ผมคิดว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราเตรียมออก ครีมซอง
ครีมซองมาแน่
เวอร์ชันใหม่ตั้งแต่ปลายปีนี้นะครับซึ่งด้วยคอนเซปต์แล้วก็ด้วย
ค่ะ ค่ะ
ตัว efficacy test ที่เราทำเองอะเราก็มั่นใจมากว่าจะเป็นหนึ่งในครีมซองที่น่าสนใจมากๆในตลาดนะครับผม
อืม ค่ะ
ส่วนที่ 2 เอง line cosmetic นะครับเราก็เตรียมเปิดตัวเพิ่มอีกประมาณสัก2 Product ในปีนี้
2 Product
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยที่เกริ่นไว้เบื้องต้นก็คือว่าเราเตรียมเปิดตัว 2 แบรนด์ใหม่ ในปีหน้านะครับผมก็จริงๆต้องบอกว่าเป็นปี
อืม
69 เป็นปีที่เราตื่นเต้นกันมากๆ เพราะนอกจากสกินแคร์2แบรนด์ใหม่แล้วเนี่ย
ค่ะ
มีความเป็นไปได้สูงมากๆที่เราจะเปิดตัวธุรกิจ Health Product ซึ่งจะเป็นสินค้าในกลุ่มของแบบอาหารเสริมแต่จะไม่
อันนี้คือแตกลายไปเลยเหรอคะ
แตกลายไปแต่จริงๆแล้วเราเคยมีโน้ตฮาวเรื่องนี้อยู่บ้างนะครับผมแล้วก็จริงๆจะเป็นสินค้าในกลุ่ม
ค่ะ
Health Product ที่แตกต่างจากที่ตลาดขายอยู่ตอนนี้
แตกต่างยังไงคะลองแยบๆได้ไหมคะ
ผมคิดว่ามันคงมาในแบบเรียกว่ามาในตัว philosophy เดิมของบริษัทนะครับผมตั้งแต่
อืม
day one ที่เราตั้งกันมาเองอะเราบอกว่าเราอยากจะทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของกลุ่มลูกค้าเราเนี่ยดีขึ้นในราคาที่แบบจับต้องได้
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากจะใช้คำว่ามันคงไม่ใช่ health product ที่ให้ผลในแง่ของความฉาบฉวย แต่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาสุขภาพองค์รวมของลูกค้าเรา
ค่ะแล้วตลาด Health Product ในบ้านเรานี่มันโตขนาดไหนคะคุณชาญวิทย์
ผมว่าจริงๆตลาดผมว่าด้วย longevity trend ด้วย health trend มันโตต่อเนื่องอยู่แล้วนะครับแล้วก็ผมว่า
ค่ะ
สินค้าทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพเองอะอยู่ในขาขึ้นทั้งหมดแล้วก็
อืม
ผมว่าคนเองก็ศึกษาหาข้อมูลมากขึ้นก่อนที่จะบริโภคสินค้ากลุ่มนี้เพราะฉะนั้นเองผมว่าแนวโน้มสดใสมากๆครับ
ค่ะ เจาะกลุ่มไหนคะ
ตอบยากมากครับ <laughs> ขออุบไว้ก่อนนะครับเพราะยังอีกหลายเดือนพอสมควรกว่าจะออกครับผม
<laughs> ฉะนั้นต้องฝากนักลงทุนนะคะให้ติดตามนะคะ
ครับ
Health Product นะคะของ SKIN ในลำดับถัดไปว่าจะเป็นยังไงทีนี้2แบรนด์ใหม่ที่จะเปิดตัวล่ะคะมันต่างกับ
ครับ ครับ
Skinsista กับทาง Dermie ยังไงบ้าง
ข้อมูลเท่าที่แชร์ได้แล้วกันนะครับผมอย่าง
ค่ะค่ะ
Skinsista อย่างที่เราเรียนกันว่ามันเป็นสกินแคร์แบรนด์ที่เรียกว่าcover
ค่ะ
ในกลุ่มของตัว Premium Mass นะฮะแล้วก็เราเพิ่งออก
อืม
line Makeup Care มาที่เป็นเหมือนแบบColor Cosmetic ผสานกับสกินแคร์
ค่ะ อืม
ซึ่งตลาดตรงนี้ก็จะมีกลุ่มฐานลูกค้าของเขาอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่า1แบรนด์ที่เราเตรียมเปิดตัวใหม่เองอ่ะก็จะเป็นตลาดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Color จ๋าๆเลยโดยที่ว่าจะเน้นเรื่องของความเป็น
อืม
Trend Product เน้นเรื่องของการที่ Color Cosmetic ที่เป็นเรื่องของแบบ Advanced Technology นะครับผมแล้วก็
ค่ะ
เป็นการร่วมงานกันกับทางKOL ท่านหนึ่งที่
อืม
มีความเชี่ยวชาญด้านนี้มากๆนะครับผมแล้วก็อันนั้นคือฝั่งของตัวแบรนด์ที่1นะครับ
ค่ะ อืม
แบรนด์ที่2ที่เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้เหมือนกันก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะสินค้าในกลุ่มของ Skinsista หรือแม้กระทั่งในกลุ่มของครีมซองเองเนี่ย price point ที่เราขายอยู่เองเนี่ยด้วยความที่สารสกัดต่างๆมันใส่ไปเยอะมากนะครับเราขายในกลุ่มของเป็น
ค่ะ
Premium Mass ซึ่ง
อืม
ต้องเรียนว่าก็มีลูกค้าอีกกลุ่มใหญ่พอสมควรที่อยากจะใช้สินค้าของ Skinsista แต่อาจจะด้วยเรื่องของกำลังซื้อเรื่องของอะไรต่างๆเพราะนั้นเนี่ยเราก็เลยเตรียมออกแบรนด์ลูกอีกแบรนด์หนึ่งมาที่
อืม
จะขายในตลาดที่ mass มากขึ้นราคาเข้าถึงได้ง่ายขึ้นมากกว่า
ค่ะ
Skinsista
โอ้ช่องทางการขายล่ะคะแยบๆได้หรือเปล่า
ครับ ทั่วประเทศครับ
เหมือนเดิม
ไม่ต่ำกว่าหมื่นจุดจำหน่ายครับผม
อืมไม่ต่ำกว่า10,000จุดจำหน่ายทั่วประเทศเลยนะคะ
ครับ ครับ
สำหรับ2แบรนด์ใหม่ที่กำลังจะมา
ตัวที่เป็นแบรนด์ Color Cosmetic น่าจะเป็น online focus
อา
ครับแต่ว่าตัวที่เป็นแบรนด์ที่เราเรียกว่าเป็นแบบ affordable brand เองเนี่ยขายทั่วประเทศครับผม
ค่ะ อ้าวรอติดตามกันนะคะ
ครับผม
เราวางงบไว้เยอะเท่าไรคะสำหรับการออกแบรนด์ซึ่งจะเป็นแบรนด์ที่ push เราในปีหน้าด้วย
จริงๆต้องเรียนว่างบในแง่ของตัวถ้าสัดส่วนงบการตลาดเองเราวางอยู่ที่ประมาณสัก 20% ของยอดขายครับผมในแง่ของการโปรโมทให้แบรนด์ใหม่เป็นที่รู้จักในวงกว้างมากขึ้นครับ
20 ค่ะ โอ้โฮน่าสนใจมากนะคะ แต่ละคนก็บอกว่าเอ๊ะตลาดเครื่องสำอางมันแข่งดุเหมือนกัน แต่แบรนด์ใหม่มาเนี่ยทำการตลาดทำวิจัยมาแล้วว่าเอาอยู่อยู่หมัดแน่ใช่ไหมคะ
ผมคิดว่าตลาดแข่งดุ เกินจากผู้เล่นที่มีจำนวนมากนะครับผมแต่ผมว่าหลักๆเองเนี่ยคนที่ตัดสินใจก็คือลูกค้าหรือว่า
ค่ะ
consumer อยู่ดีผมว่าตราบใดถ้าเรา
อืม
แก้โจทย์หรือแก้ pain point ลูกค้าได้เองเขาก็จะมาหาเราเอง
อืมน่าสนใจมากๆนะคะ
ครับ
เราเห็นการจะเปิดตัวเป็นแบรนด์ Sachet ใช่ไหมคะจะมีแบรนด์ใหม่มาอีกนะคะ
ครับ ครับ
จะไปต่างประเทศหรือเปล่าหลายคนบอกว่าถ้าในประเทศหลายคนรู้จักแล้วแหละแบรนด์ของเราเนี่ยคนรู้จักเป็นอย่างดีรุกต่างประเทศไหมคะ
ครับ ต้องเรียนว่าปัจจุบันสินค้าเรามีขายในประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้วนะฮะก็คือผ่านในแง่ของตัวแทนจำหน่ายเองที่ติดต่ออยากจะเอาสินค้าเราไปวางจำหน่าย
ค่ะ
โดยต้องบอกว่าตลาดกลุ่มนี้เองได้อิทธิพลจากเรื่องของสื่อหรือว่าเรื่องของ KOL ต่างๆในประเทศที่เขาก็เสพคนคล้ายๆกันกับของบ้านเราอะนะครับผม
ค่ะ
ถ้าแผนงานของบริษัทเองเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะไปศึกษาในแง่ของการทำการตลาดในต่างประเทศจริงจังเองเนี่ยช่วงปลายปีหน้านะครับ
อืม ปลายปีหน้า
ช่วงปลายปีหน้า
ค่ะ
ปัจจุบันน่าจะยังผ่านในแง่ของตัวแทนจำหน่ายไปก่อนครับผม
ถ้าเราสนใจจะไปรุกต่างประเทศล่ะคะคุณชาญวิทย์จะปักหมุดไปที่ไหนบ้างคะ
จริงๆผมว่าถ้าตลาดที่เราสนใจเป็นพิเศษคือตลาดประเทศจีนนะครับผมด้วยความที่ว่าผมคิดว่าด้วยไซส์ของตลาดแล้วก็ด้วยความที่เรื่องของว่าตลาดเมืองจีนเองเนี่ยคือเขาค่อนข้างยอมรับในคุณภาพของสินค้าสกินแคร์ไทยอยู่แล้วครับผม
จีน ค่ะน่าสนใจมากนะคะถ้าเราจะบุกไปตลาดจีนเพราะว่าประชากรเขาก็เยอะมากๆและเขาก็ชอบสินค้าแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ไทยด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับถูกต้องครับ
เห็นตัวเลขที่ฉายภาพแบบนี้แล้วเห็นแนวโน้มธุรกิจแล้วนะคะปี69จะโตยังไงดีคะเพราะปีนี้จะโตเป็น2 digit แล้ว
จริงๆอย่างที่ให้ข้อมูลไว้ณวัน ก่อนหน้าที่จะณวัน first day trade นะฮะตอนนี้ก็ยัง
ค่ะ
ผมว่าเป้าบริษัทก็ไม่ได้เปลี่ยนคือว่าเราคิดว่าเราจะโต 2 เท่าภายใน 3 ปี
อืม
นะครับก็คือว่าภายใน69 70 71 เองเนี่ยจบ 71 เองเนี่ยเราน่าจะเห็นยอดขายเป็น2อย่างน้อย 2 เท่าของปัจจุบัน
2เท่าของปัจจุบันจะได้เห็นพันล้านไหมคะ
ยังไม่ถึงครับแต่ว่าอยากให้ถึงเหมือนกันครับผม
<laughs> เป้าหมายพันล้านของเราเราต้องมีเป้าใหญ่
ใช่ครับ
ว่ายังไงคะ
ต้องเรียนว่าเป็นเป้าใหญ่ภายในใจ
<laughs>
เรามองภาพตรงนั้นว่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในแง่ของตัว ภาพของบริษัทเองเนี่ยเราก็มองภาพว่าเราอยากไปถึงจุดนั้นเหมือนกันแต่ว่าผมใช้คำว่า
ค่ะ อืม
2-3 ปีข้างหน้าเองเนี่ยจะเป็นตัวที่ กำหนดทิศทางกำหนดกลยุทธ์ต่างๆที่เราจะไปสู่เป้าใหญ่ที่มันไกลมากขึ้น
มีโอกาสไหมคะมีโอกาสที่แบรนด์เครื่องสำอางสกินแคร์ที่ผลิตโดยคนไทย
ครับ
คิดค้นโดยคนไทยแต่ว่าไปโตแล้วกินตลาดและมียอดขายอยู่ทั่วโลก
จริงๆผมว่าปัจจุบันมีหลายๆแบรนด์ที่ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับต้องยอมรับว่าอุตสาหกรรมสกินแคร์เมืองไทยเองเนี่ยเป็นอุตสาหกรรมที่ได้รับการยอมรับในวงกว้างว่า
ค่ะ
ผลิตสินค้าได้คุณภาพดีแล้วก็คอนเซปต์ดีแล้วก็ ในแง่ของตัวภาพรวมต่างๆเองน่าใช้นะครับผม อย่างตลาดเมืองจีนเองก็จะมีแบรนด์ไทยหลายแบรนด์ที่
อืม
ใช้คำว่ามีสัดส่วนการขายที่ มีนัยสำคัญมากๆนะครับรวมถึงอีกหลายๆประเทศแต่ผมเชื่อว่า
ค่ะ
ตลาดสกินแคร์เองเนี่ยอาจจะมีข้อจำกัดทางด้านของ ภูมิอากาศทางด้านของแบบ ประเภทของผิวของคนแต่ละประเทศมากกว่าผมเชื่อว่าในแง่ของตัว global scale เองเนี่ยถ้ากลุ่มสกินแคร์เองเนี่ยจะลำบากเพราะว่าถ้าสังเกตจริงๆแล้วอะคนในแต่ละภูมิภาคก็จะมีผิวที่ต่างกัน
อืม
อากาศที่ต่างกันอย่างคนเมืองหนาวยุโรปอเมริกาเองเนี่ยเขาต้องการด้วยความที่อากาศเขาแห้งผิว
ค่ะ
tendency ของผิวคือผิวแห้ง
อืม
เขาต้องการสกินแคร์ที่มันมี moisturizing content ค่อนข้างสูง
ค่ะ
ซึ่งพอ moisturizing content ค่อนข้างสูงปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือความเหนอะ
อืม
ซึ่งประเภทเขาจะชอบแต่ของบ้านแบบ Southeast Asia ที่เป็นแบบเส้นศูนย์สูตรร้อนชื้นเองเนี่ย
ค่ะ
เราอากาศร้อนอยู่แล้วแล้วเราคนส่วนใหญ่มีผิวไปทางผิวผสมผิวมันเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ผมว่าpreference หรือว่าเรื่องของ taste ในแง่ของตัวสินค้ากลุ่มสกินแคร์ค่อนข้างต่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่า โอกาสของเราเนี่ยเราน่าจะโฟกัสในตลาด Southeast Asia เป็นหลักมากกว่าที่จะไปมองแบบตลาดที่อาจจะมีความแตกต่างกันมากๆในเชิงของแบบความนิยมของตัวสินค้า
อืม ค่ะวันนี้ได้มีโอกาสคุยกับคุณชาญวิทย์นะคะได้เห็นวิสัยทัศน์ได้เห็นมุมมองนะคะต้องถามเจาะลึกอีกหน่อยได้ไหมคะว่าอะไรที่เป็น
ครับ
DNA มุมของ CEO ที่ส่งต่อมายัง SKIN คะ
ผมใช้คำว่าเราไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
อืม
นะครับ แล้วผมว่ามันสะท้อนไปในทุกๆ process อย่างที่คุยกันก่อนหน้าว่าก่อนจะออกสินค้าแต่ละตัวเองเนี่ยเราพัฒนาคอนเซปต์กันมาเป็นแบบ10รอบ20รอบบางตัวแล้วจริงๆพัฒนากันมาเนี่ยสินค้าที่ไม่ได้ออกมีมากกว่าได้ออกด้วยซ้ำซึ่ง
อืม
ต่อให้คอนเซปต์ผ่านแล้วเองเนี่ยในแง่ของพอพัฒนาสูตรขึ้นมาเองอะถ้าสูตรมันไม่ได้ผลอะเราก็จะพัฒนาต่อไปเรื่อยๆผมว่าเรื่องของการที่เราไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคที่มันเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะเป็น
ค่ะ
DNA หลักของบริษัทที่ทำให้เราเติบโตมาถึงทุกวันนี้ครับผม
ค่ะงั้นปิดท้ายกันหน่อยนะคะอยากจะฝากอะไรถึงนักลงทุนหุ้น
ครับ
SKIN บ้างคะเชิญค่ะ
ครับก็จริงๆอย่างที่เรียนนะครับผมเรามั่นใจในแผนงานเรามากๆทั้งในแง่ของตัวแบรนด์ Skinsista ที่เตรียมขยายลายสินค้าใหม่รวมไปถึงแบรนด์ Dermie ที่ เตรียมจะขยายการครอบคลุมในแง่ของตัวช่องทางการจำหน่ายให้ครอบคลุมมากขึ้นนะครับรวมไปถึงตัว2แบรนด์ใหม่ที่เตรียมจะเปิดตัวเร็วๆนี้อันนึงน่าจะเป็นภายในปีนี้นะครับผมก็ยังไง อยากจะรบกวนนักลงทุนทุกท่านนะครับฝากติดตามในแง่ของตัวการขยายตัวทางธุรกิจต่างๆของทางบริษัทด้วยครับขอบคุณครับ
ค่ะเราได้เห็นภาพการเติบโตจากนี้คงต้องจับตาแบบไม่กระพริบนะคะสำหรับ SKIN จากนี้ไปนะคะขอบพระคุณคุณชายวิทย์วันนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะนี่เป็นทั้งหมดนะคะ MAI Focus ครั้งหน้าจะไปคุยกับ CEO ท่านไหนโปรดติดตามวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ